เมื่อกี้นะครับผมได้รับการแจ้งเตือนว่ามีการเติมเงินให้กับผมอยู่ที่ 400 บาทนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็เลยจำได้ว่าผมได้ทำการถอนเงินจากแอปพลิเคชันที่เล่นผ่านมือถือนะครับ แล้วก็ถอนไปอยู่ที่ 400 บาทนะครับ แล้วก็เมื่อกี้ไปตรวจสอบในอีเมลแล้วว่าเป็นแอปพลิเคชันนี้ด้วยนะครับ ซึ่งแอปพลิเคชันอะไรนะครับ แล้วก็มีวิธีการสร้างรายได้ยังไง โดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับ แล้วก็ไม่ต้องเชิญเพื่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการหาเงินในคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเลยเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับ วันนี้ทุกคนนะครับก็เมื่อกี้เองทุกคนนะผมได้รับการแจ้งเตือนนะครับว่ามีเงินเข้ามาอยู่ที่ 400 บาทนะครับผมนะก็เป็น จากค่ายของ Casino App นะครับได้รับมาอยู่ที่ 400 บาทเนาะก็วันที่ 13 เดือนสิงหาคม 2567 เวลา 15:46 นาทีนะครับก็เดี๋ยวผมจะเปิดอีเมลนะครับของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FunClass นะครับก็ได้ทำการโอนเงินมาเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับอันนี้คือเป็นในส่วนของอีเมลเนาะ คำขอแลกเปลี่ยนของคุณในแอป FunClass ได้ชำระเงินเรียบร้อยแล้วนะครับผมนะวันนี้เลยทุกคนนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่านะครับแอปนี้นะครับถ้าใครจะเล่นนะครับก็สามารถที่จะเล่นได้ในส่วนของระบบปฏิบัติการของ Android นะครับสำหรับ iOS นั้นยังไม่มีอีกในส่วนของแอปนี้นั่นเองนะครับที่มีชื่อว่า FunClass นะครับเราสามารถที่ไปดาวน์โหลดไปที่ Google Play Store แล้วก็มาที่คำว่าค้นหาแล้วก็ค้นหาชื่อ FunClass ได้เลยนะครับ เมื่อเราค้นหาชื่อ FunClass นะผมนะอันนี้เลยนะครับกดเข้าไปเลยนะตรงนี้นะครับแอป FunClass ถ้าใครจะเล่นแล้วก็ใช้มือถือสมาร์ทโฟนของ Android แล้วให้เรามาตรวจสอบนะครับในส่วนของเกี่ยวกับ เวอร์ชันของ Android นะครับก็คือว่าต้องเป็นเวอร์ชัน 5.1 ขึ้นไป ถึงจะสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FunClass ได้ใครใช้ Android เวอร์ชัน 5.0 ลงมาไม่สามารถที่จะดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน FunClass ได้นะครับสำหรับแอปนี้นะเปิดตัววันที่ 23 เดือนพฤศจิกายน 2566 ที่ผ่านมา แล้วก็อัปเดตล่าสุดวันที่ 5 กรกฎาคมนะ 2567 ที่ผ่านมาเวอร์ชัน 1.13 ด้วยกันตรงนี้นะครับผม แล้วก็ให้เรากดคำว่าติดตั้งให้เรียบร้อยนะ แล้วก็เมื่อเราติดตั้งเรียบร้อยแล้วก็จะขึ้นแบบนี้ให้เรากดคำว่าเล่นเพื่อเข้าสู่ระบบนะครับ เราเข้ามาเล่นปั๊บนะครับ ทางระบบเขาจะให้เราล็อกอินหรือทำการเข้าสู่ระบบด้วยบัญชีของ Google จะดีที่สุดนะครับ หรือถ้าใครจะใช้บัญชีของFacebook ก็ได้เหมือนกันตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะเปิดประวัติการถอนเงินนะที่ผมถอนมานะครับ แล้วก็ได้รับเงินมารอบนี้นะครับผมอันนี้เลยทุกคนนะถอนมาวันที่ 10 เดือนสิงหาคม 2567 นะครับ เวลา 23:29 เวลา 21:23 น.นะครับก็เงินเข้ามาวันที่ 13 ใช้เวลาประมาณ3 วันด้วยกันนะครับเงินก็เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับตรงนี้นะครับจะใช้เวลาประมาณ 7-12 ชั่วโมงโดยปกตินะครับแต่ถ้าหากว่าช้าก็ประมาณ 5-7 วันด้วยกันนะครับเงินถึงจะเข้ามาซึ่งผมถอนครั้งนี้อยู่ที่400 บาทนั่นก็คือว่าต้องใช้คะแนนในการแลกอยู่ที่14 ล้านคะแนนด้วยกันตรงนี้นะครับ การถอนเงินนั้นเราไม่จำเป็นที่ว่าเราต้องแลก400 บาท ตลอดนะเราจะแลก100 บาทก็ได้นะครับ100 บาทก็จะอยู่ที่3,500,000 คะแนนนะครับแล้วก็200 บาทอยู่ที่7 ล้านคะแนนด้วยกันนะครับ แนะนำให้เราถอนเข้าบัญชีของ True Money Wallet นะครับเพราะว่าทาง PayPal นั้น ถ้าเราถอนไปนะมันจะมีค่าธรรมเนียมนะครับ และใครที่ยังไม่มีบัญชีของ True Money Wallet นะสามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะแอป True Money Wallet เป็นหน้าตาประมาณนี้นะเป็นแอปเอาไว้รับเงินแล้วก็จ่ายเงินแล้วก็ถอนเงินได้เข้าบัญชีของธนาคารเอาไว้จ่ายค่าน้ำค่าไฟค่าบิลต่างๆได้เลยตรงนี้นะครับผมแล้วก็จะออมทองก็ได้นะจะซื้อเกี่ยวกับหุ้นอะไรพวกนี้ก็ได้เหมือนกันอยู่ในแพลตฟอร์มนี้แพลตฟอร์มเดียวครบจบทีเดียวนั่นเองนะครับผมนะ ก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้เหมือนกันในส่วนของ True Money Wallet เผื่อใครจะเปิดบัญชีไว้นะครับผม สามารถที่จะใช้งานได้ผ่านระบบปฏิบัติการของ Android แล้วก็ iOS นะครับ สำหรับแอป FunCash เมื่อกี้นะครับอยู่ในค่ายเดียวกันของค่าย Casino เนาะค่าย Casino ประกอบไปด้วย FunFlip Redward นะครับ Novela Casino FunCash FunMatch นะครับผมส่วน Big Big Cash กับ Ice and Treasure ไม่ใช่นะไม่ได้อยู่ค่ายเดียวกันนะครับผม เดี๋ยวเราเปิดมานะครับตรงนี้ทุกคนนะ แอป FunCash นะครับเดี๋ยวผมจะสอนวิธีการหาเงินเลยนะก็คือจะสอนตั้งแต่เริ่มต้นเลยเมื่อเราเข้าสู่ระบบแล้วสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้วนะครับมันจะมี2โหมดด้วยกันในการเล่นเกมเนาะก็จะมีโหมดท้าทายก็คือเป็นการหาเหรียญนะครับมีทั้งหมดอยู่ด้วยกัน8ด่านนะด่านแรกจะได้500เหรียญด่านที่2 1,000 เหรียญด่านที่3 2,000 เหรียญด่านที่4 4,000 เหรียญด่านที่5 8,000 เหรียญด่านที่6 16,000 เหรียญด่านที่7นะครับ 200,000 เหรียญด่านที่8 1 ล้านเหรียญนะครับผมนะแล้วก็ในส่วนของโหมดการแข่งขันจะเป็นการลุ้นในส่วนของการรับสมาร์ทโฟนโทรศัพท์นาฬิกาลำโพงแล้วก็หูฟังนะครับตรงนี้เนาะ ก็โหมดนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของด่าน25เองนะตอนนี้นะครับอันดับที่1นะครับอยู่ในด่านที่364นะครับอันดับ2ด่านที่357ด่าน อันดับ3 357นี่ทุกคนนะอันนี้คืออันดับของคนที่จะได้รับรางวัลนะครับซึ่งนะครับในส่วนของฤดูกาลที่7นี้จะหมดเขตอีกประมาณ18วันนะครับ7ชั่วโมง6นาทีจะหมดเขตนะเรามาดูในส่วนของโหมดปกติในโหมดท้าทายนะครับ ก็ถ้าเราสามารถที่ผ่านได้8ด่านต่อวันจะได้อยู่ที่35บาททุกคนโอเคเราเริ่มเลยนะครับ โหมดท้าทายนะครับก็ ด่านแรกนะครับ ด่านที่1นะจะไม่ค่อยยากนะแต่ว่าด่านที่2ขึ้นไปนั่นก็คือจะเริ่มยากตามเลเวล ที่เขากำหนดไว้นะครับแล้วก็ตามเหรียญที่เขาให้ไว้นะครับอันนี้เราก็ได้รับเหรียญมา500เหรียญนะครับเราใช้เวลา12วินาทีนะครับในการเล่นเมื่อกี้ด่านที่1กดคำว่ารับเหรียญได้เลยนะครับ โอเคนะครับตอนนี้ก็เป็นด่านที่2นะจะได้ประมาณ 1,000 เหรียญด้วยกันนะครับผมนะ ด่านที่2นะก็คือในส่วนของสีผลไม้นะครับก็จะเริ่มคล้ายกันนะครับสีแดงนะครับก็คือจะมีคล้ายกันสีส้มนะครับพวกนี้แตงโมนะครับสีม่วงนะครับผม อันนี้ก็ เราก็ต้องวิเคราะห์เหมือนกันนะต้องพิจารณานะวิเคราะห์ว่าถ้าเรากดตรงนี้มันโอเคไหมมันจะผ่านไหม โอเคนะครับอันนี้ผ่านได้แล้วก็ มันจะเริ่มยากเพราะว่าสีมันคล้ายกันด้วยทุกคนนะ อันนี้คือแตงโมเอาแตงโมหรือเปล่าเอาอันนี้ก่อนดีกว่าแล้วก็ เชอรี่นะครับแล้วก็แตงโมแต่เดี๋ยวนะครับ นี่นะครับผมนะเรียบร้อยทุกคนน่าจะผ่านด้วยดีด่านที่2นะครับ โอเคทุกคนด่านที่2ผ่านไปแล้วได้มาอยู่ที่ 1,000 เหรียญนะครับประมาณนี้เลยเนาะ ด่านที่3นะครับก็จะเริ่มยากหน่อยนะด่านที่3จะได้เหรียญผมขอไม่เล่นแล้วกันเนาะเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูในส่วนของโหมดการแข่งขันต่อนะมันจะแตกต่างหรือไม่เนาะการแข่งขันนะครับกดเข้าไปนี่เนาะ โหมดการแข่งขันนะครับตอนนี้ก็อยู่ในส่วนของด่านที่25กดเข้าไปเลยนะครับแล้วก็ เริ่มเล่นกันต่อเลยนะครับนี่นะครับ ผิดนะมีได้อยู่ทุกคนได้อยู่สตรอเบอรี่ได้อยู่นะครับ โอเคแต่ว่ามันรู้สึกว่ามีจำนวนมากหน่อยนะในส่วนของ ผลไม้นะรอบนี้นะโอเคผ่านไปได้ดีนะในส่วนของด่านที่25นะครับก็ได้มา300เหรียญนะครับผมแล้วก็ถ้ามีวิดีโอเด้งเข้ามาแบบนี้ก็ให้เราดูวิดีโอตรงนี้ให้จบจนกว่ามันจะขึ้นกากบาทนะครับ เมื่อขึ้นกากบาทนะครับให้เรากดกากบาทปิดไปเลยตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็คะแนนก็จะเข้ามาต่อแล้วก็เราก็เล่นต่อไปเลยในส่วนของด่านที่26ได้เลยนะครับผมนะ ต่อไปนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของการหาคะแนนวิธีการต่อไปเลยมาที่กล่องของขวัญนะครับตรงนี้ก็จะเป็นคะแนนในส่วนของการรับชมวิดีโอนะครับที่ข้างบนมุมขวามือนะครับจะได้ครั้งละ500คะแนนนะครับก็ต่อเมื่อเราดูวิดีโอจนจบประมาณ30วินาทีแล้วก็จะได้อีกประมาณ500คะแนนก็ต่อเมื่อเรามากดอีกครั้งหนึ่งหลังจากผ่านไป1ชั่วโมงด้วยกันนะครับส่วนตรงนี้คือการเช็คอินรายวันนะครับถ้าเราสามารถเช็คอินได้ติดต่อกัน7วันติดต่อกันเลยจะได้ไป 5,250 คะแนนนะครับ และข้างล่างนี้คือเป็นงานจำกัดเวลาเป็นงานเกี่ยวกับการแนะนำแอปพลิเคชันเดี๋ยวเราไปแนะนำตอนที่ท้ายคลิปเนาะ มาที่งานประจำวันก่อนเลยนะเป็นจากค่ายของ AdJoy นะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับงานนี้แล้วก็งานนี้เหมือนกันนะเป็นเกี่ยวกับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็งานนี้เป็นงานเชิญเพื่อนหรือการแนะนำแอปพลิเคชันมันเกี่ยวข้องกับงานนี้ด้วยกันเนาะก็ไปดูกันเลยนะมาที่คำว่าตรงนี้นะที่เป็น โลโก้หรือไม่ก็ไอคอนที่เป็นรูปคน2คนนะกดเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนนี้ทุกคนนะผมก็เข้าร่วมรายการนี้เหมือนกันตอนนี้อยู่ในอันดับที่ 6 นะครับ ก็โอกาสจะได้รับนะครับตรงนี้ทุกคนนะก็เขาเขียนไว้ ประมาณเท่าไหร่ตามอันดับคนเข้าว่าจะได้ประมาณ 22 ดอลลาร์หรือเปล่าตรงนี้นะครับหรือประมาณ 22 เหรียญเนาะเวลาประมาณ 18 วัน 5 ชั่วโมง 59 นาทีด้วยกันตรงนี้ วิธีการก็กดคลิกเพื่อส่งคำเชิญ แล้วก็ถ้าเราจะคัดลอกเนื้อหาในนี้เลยอันนี้ก็ได้เนาะเราอ่านก่อนก็ได้นะครับ หรือเราจะเปลี่ยนเนื้อหาก็ได้เหมือนกันนะกดเข้าไปใหม่แล้วก็เปลี่ยนเนื้อหานะครับ เนี่ยมันก็จะเปลี่ยนนับเนื้อหาข้างในนะครับ ส่วนใครที่จะเอาสแกน QR code ก็กดตรงนี้ก็กดดาวน์โหลด QR code ได้เลยตรงนี้นะครับ ให้คนที่เราแนะนำนั้นสแกน QR code ของเราได้เลยนะ ตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมคัดลอกรหัสเชิญของเราด้วยนะครับ แล้วก็ส่งไปยังคนที่เราต้องการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับผมนะ ตรงนี้เป็นการรับ เหรียญฟรีนะครับ กดเข้าไปเลยได้มาอยู่ที่ 500 เหรียญนะครับ กดคำว่าตกลงนะครับ แล้วก็รออีกประมาณ 3 ชั่วโมงก็มากดรับได้ต่อนะครับ ส่วนการแนะนำเพื่อนเมื่อกี้หรือการแนะนำแอปพลิเคชันนะครับ ถ้าหากว่าคนที่เราแนะนำนั้นทำการดาวน์โหลดแอป แล้วก็เล่นเกมเมื่อกี้ผ่านเลเวลที่ 1 ในโหมด Challenge ในวันเดียวกัน เราจะได้รับอยู่ที่ 40,000 เหรียญ แล้วก็ถ้าเขาเล่นแอปนี้ ผ่านเลเวลที่ 6 นะ ในโหมด Challenge ติดต่อกัน 7 วันจะได้ไป 60,000 เหรียญ แล้วก็ถ้าหากว่าเล่นเกมนี้ผ่านเลเวล 6 ในโหมด Challenge ติดต่อกัน 7 วันจะได้ไป 80,000 เหรียญนะครับ โหมด Challenge ก็คือเป็นโหมดท้าทายอันนี้เลยทุกคนนะ ประมาณนี้เลยนะครับผมนะ ส่วนถ้าเรามีเหรียญเรามากดถอนเงินที่เมนูนี้ได้เลยนะครับ กดเข้าไป แล้วก็ทำการเลือกว่าเราจะทำการถอนเงินไปเท่าไหร่แล้วก็เลือกการถอนเงินได้เลยนะครับผมนะและนี่คือแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า FunClass ไม่ต้องลงทุนไม่บังคับการเชิญเพื่อน สามารถที่จะทำได้ทุกคนแล้วก็ถอนเงินได้จริงนะครับ ถ้าใครชื่นชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ตามฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ถ้าใครยังไม่ได้กดติดตามชื่นชอบวิดีโอเกี่ยวกับการหาเงินออนไลน์ หางานออนไลน์ รายได้เสริมนะครับ สามารถกดติดตามช่อง YouTube ANC Studio นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งรับการแจ้งเตือนทั้งหมดนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆที่ผมลงไปหลังจากนี้อินชาอัลลอฮ์นะครับ แล้วก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าอินชาอัลลอฮ์สวัสดีครับ